สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอุ้มออเมืองนะครับวันนี้เป็น EP ีที่20นะครับประจำวันที่10เดือนสิงหาคม2,568นะครับวันนี้มาเปิดในราคา200บาททุกรายการนะครับพี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร092830 0049หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม 200บาททุกรายการนะครับพี่วันนี้สวัสดีตอนเย็นนะครับผมวันนี้มาพบกันช่วงเย็นหัวค่ำนะครับพี่วันนี้เพิ่งเสร็จธุระนะครับพี่ห่างหายไปวันสองวันนะครับผมนี่ครับได้พระมาชุดพระเหรียญน,นะพี่นะวันนี้เอาองค์ละ200บาททุกรายการรายการที่1เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่1นนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ส่งฟรีนะครับรายการต่อไปรายการที่สองนะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรายการที่สองรายการต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพลรดนะครับรายการที่สามด้านหลังเป็นไพรลีพินาศสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับหลวงพ่อทบชนแดนนะครับเหรียญหลวงพ่อทบชนแดนปีหนึ่งแปดนะครับรายการที่สี่รายการต่อไปรายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญอ่าเจ้าคุณนอนะครับเหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอนะครับรายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หกนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรมวัดขนอนเหนือนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยารายการที่หกรายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคศิตารามเหนืออันปะการายการที่เจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับรายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อมุมปีหนึ่งเจ็ดนะครับรายการต่อไปรายการที่เก้านะครับเหเรียญเจริญพรบ,บนหลวงพ่อคูณปริสุโทโธปีสามหกนะครับรายการที่เก้า รายการต่อไปรายการที่สิบเหรียญอาจารย์ฟัน่นอาจารโลเนื้ออันปะก้านะครับรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดรายการที่สิบรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเหเรียญเจริญพรล,ล่างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีสามหกนะครับเมื่อกี้จเจริญพรบนนะพี่นะอันนี้จเจริญพรล,ล่างรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสองอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับวัดสาวชะงกนะครับสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับสองสี่เจ็ดเจ็ดรายการที่สิบสองรายการต่อไปรายการที่สิบสามเหรียญพระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นยันอกเหลา่า รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่ไม่ทราบที่นะครับด้านหลังเป็นอาพระพุทธชินราชรายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเหรียญหลวงปู่รอดเนื้ออันปะก้านะครับรายการที่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศรายการที่สิบหกรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับรายการที่สิบแปดรายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเลียญหลวงพ่อกล้วยนะครับหลวงพ่อกล้วยบ้านเครายการที่สิบเก้ารายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ พระเทศโลนะครับรายการที่ยี่สิบเนื้ออันปะก้านะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดช่องลมนะครับสองสี่แปดสี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ไม่ทราบที่นะครับด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้นะครับพี่รายการที่ยี่สิบสองรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่นเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเนื้ออันปาการายการที่ยี่สิบสามปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อจาาวัดบางกระเบา รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้านี้ไม่ทราบที่นะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อคูณปริุุธตโทนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโลต่อโคดนัมเบอร์หกแปดนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่มหมุนรุ่นแรกเหนืออันปากา้ารายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญควันถุงหลวงพ่อเขียนนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าปีศูนย์ห้ารายการต่อไปรายการที่สามสิบเป็นพระพรมสี่หน้านะครับพิธีไหว้ครูหลวงปู่ดูวะัสะแกนะครับรายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นเหรียญจำปีท้าวเวสวรรณหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีสองสี่สี่อ่าสองห้าสี่ห้านะครับปีสี่ห้ารายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่เหรียญพระพุทธชินราชปีสองสี่หกเจ็ดนะครับด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับวัดลานคาสุพรรณบุรีรายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับเป็นเหรียญพาปิตารายการที่สามสิบห้านะครับหลังวงเดือนนะครับผมรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้สามสิบห้ารายการนะครับผมวันนี้สองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่พี่ทานานสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับศูนย์เก้าสองแปดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เก้าหรือแอดไลน์ OUM 7146นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ